ตอนนี้ภรรยาผม มาเยี่ยมนะครับ เอาของมาให้ แต่ว่า <laughs> เราได้เห็นหน้ากันแค่นี้ครับ มันออกไปข้างนอกไม่ได้ นี่ <laughs> เห็นไหมครับ ที่ยืนอยู่ข้างล่างครับจู นั่นแหละครับ ภรรยาผมกับ พ่อตาผมครับ ทำได้ แค่เพียง มองกันแค่นี้แหละครับ เพราะว่าผมก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกัน ออกไปไม่ได้เลยครับ ออกไประเบียงก็ไม่ได้ ได้ดูแค่ตรงนี้ครับ ก็เขาเป็นห่วงครับ ก็เลยเอา ของกินนะครับ เอาของกินมาให้ เอาอะไรมาให้ ก็ต้องรอก่อนครับ โอ้ ดูท้องนี่ครับ ลูกผมน่าจะตัวใหญ่มากเลยดูล่ะ เนี่ยครับ ท้องโตมากเลย เดี๋ยวสักครู่ครับ โอ้ยตื่นเต้น ยู
哦，啥子都有的嘛，他就这还没得卖，就他们那儿还有茶，还有餐厅，是吧？老师，你这还有餐厅是吧？哦，这点外卖方。
爸爸。<laughs> That is your camera.
哎，都是方便的嘛，点外卖。
Yeah.
我晓得可以点外卖，我今天就给他点的外卖。
This is the best.
Can you see me?
Yeah, I can see. Oh, your stomach is very big, huh, Juko? Our kid will be big boy. Ah. <laughs> Our kid will be very big, Baba.
See?
See? Yeah. Wow.
Ah,
เออ
gonna be
<laughs>
it's long.
对啊。
Yeah, take a photo for you.
Yeah, I can take a photo. <laughs> Yeah, I take the video. Hello ป้าป้า เสื้อดำนั่นก็คือพ่อตานะครับ พ่อตาผมเอง ทำกับข้าวอร่อยมาก เดี๋ยวจะได้กินกับข้าวพ่อตาแล้วครับ You a lot of mosquito อ่ะป้าป้า
对呀。
อืม ไหน Don't let yourself get too much bite.
Already by me.
Yeah, don't let yourself get too much, you go. It's not good.
It's a smaller hospital.
Yeah.
Okay, I go now.
Bye bye.
ภรรยาครับ แวะมาที่ โรงแรม เอาของมาให้ครับ กลัวว่า ผมจะ ไม่มีอะไรกินครับ เป็นห่วง น่ารักไหมภรรยาผม มาดูมีอะไรบ้าง <laughs> จริงๆก็มันก็ไม่ได้ถึงกับว่า จริงๆมันก็ไม่ได้ ขัดสนขนาดนั้นนะครับ ที่นี่ผมว่า โอเคอยู่ครับ ไม่ได้เลวร้ายมาก แต่เขาก็อดห่วงไม่ได้เนาะ ว้าว what's this one มีอะไรบ้างครับ มี ที่โกนหนวด ที่โกนหนวด แล้วก็ชา อันนี้แหละครับที่ผมอยากได้ แล้วก็แอปเปิ้ล โอ้โห ของเพียบเลย อะไรอีกวะเนี่ย <laughs> เต็มไปหมดเลย ก็มี มาม่าครับ มาม่า ผักดอง โอ้โหถั่วครับ ไอ้ยามีช้อนด้วย ช้อนต่างๆครับ นี่เป็นผักดองหมดเลยครับ ผักดอง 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 นี่แหละว่ะ ผลไม้แห้งครับ หลายอย่างนะเนี่ย มีอะไรอีกนี่ นม นมนะครับ นม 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 โอ้ นมเพียบเลย ก็อันนี้น่าจะเป็น นี่แหละว่ะ อ๋อ นี่น่าเป็นที่ เช็ดมือครับ ทิชชู่แห้ง ไอ้ ทิชชู่เปียก ไม่หมดนะครับเนี่ย มีถุงนึงครับ ดู <laughs> นี่ โอ้โหแบบ ผมบอกแล้วว่าไม่ต้องเยอะครับ ไม่ต้องส่งมาเยอะ เพราะว่า จริงๆแล้วทุกวันนี้ครับ อาหารการกินถือว่าแบบ โอเคมากนะ บางอย่างอาจจะไม่ถูกปาก แต่ก็ไม่ได้หิวเลยครับ กล้วยครับ ลูกแพรครับ น้ำชายี่ห้อโปรดของผม มาม่า คุกกี้ แล้วก็นี่ครับนี่ของนี่น่าจะเป็น See you tomorrow ครับเป็นเห็ด ขนมกินเล่น Potato chip มาม่า ไอ้ยาของเยอะมากเลยครับ ของเยอะจริงๆ <laughs> เดี๋ยวก่อน ว้าว หมดไหมเนี่ย โอ้ ของเต็มเลย ภรรยาผมน่ารักไหม น่ารักมาก ไอ้ยา ต้องกินให้หมดนะไม่งั้นภรรยาเศร้าโอ้นี่มันพีชนี่หว่าไม่ใช่แอปเปิ้ล โอ้โหผมไม่ได้กินพีชมาหลายปีมากเลยเนี่ยไอ้ยาใหญ่จริง ว้าว สุดยอด